ผบ.ตร.สั่งกวาดล้างต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายทั่วประเทศ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับกุมได้มากกว่า เก้าพันห้าร้อย ราย กำชับปฏิบัติการต่อเนื่อง พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ ให้ทุกหน่วยระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ ในห้วงระยะเวลาวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ โดยมุ่งเน้นให้การจับกุมกระทำความผิดคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และคนต่างด้าวถูกหลอกลวง หรือประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย และอาชญากรรมข้ามชาติ ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สรุปผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีการจับกุมทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย แบ่งเป็นจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ สองร้อยเจ็ด ราย ลักลอบหลบหนีเข้าเมือง หกพันสองร้อยสามสิบเก้า ราย โอเวอร์สเตย์ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เพิกถอนการอนุญาต หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ทำงานผิดกฎหมาย สี่ร้อยหกสิบสาม ราย และอื่นๆ โดยในจำนวนนี้ได้มีผลงานการจับกุมรายสำคัญ อาทิ การสกัดจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซุกระเบิดสังหารชนิดขว้างและคีตามีนกว่า หนึ่ง กิโลกรัม และยาเสพติดชนิดอื่นๆ อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นปฏิบัติการร่วมกันระหว่างตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สอบสวนกลาง ตำรวจท่องเที่ยว จับกุมผู้ต้องหา สี่ ราย เป็นสัญชาติไทย ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาชาวไต้หวันที่ถูกจับกุมเป็นบุคคลที่ทางการไต้หวันออกหมายจับจำนวน ห้า คดี และชาวฟิลิปปินส์จำนวน สอง คน เชื่อได้ว่าน่าจะถูกหลอกลวงไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเมียนมา เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสิงห์บุรี คัดกรองเพื่อหาข้อบ่งชี้จากการค้ามนุษย์ตามกลไกส่งต่อระดับชาติต่อไป ทั้งนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ผบ.ตร.กำชับศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการกวดขัน สืบสวนป้องกันปราบปราม จับกุมผู้กระทำความผิดอย่างจริงจัง ต่อเนื่องรวมถึงความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนสอดรับตามนโยบายของรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป